เจอรถสามล้อเจอรถสามล้อ
อย่ายิงกู
รถ
อย่ายิงกูเฮ้ยมาดิ มันลุมกู
โอ้ยเฮียไม่มีปืนเลย
มันลุมกู อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซนเซน
ตายเลยไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยเซนเป็นหมาไอ้ควาย
ไม่นับไม่นับออกออก
เฮ้ยเจอคูณ 8ว่ะ
ทำเต็มตัวนะสู้ไปเซนได้อยู่ไม่ต้อง panic ทุกคนอ้ำพร้อมยังปืนพร้อมยัง
ปืนพร้อมละแต่ไม่มีเกราะ
มันไม่มีเกาะเหรอเออไม่มีเกาะเหมือนกันวะเฮ้ย เหมือนมันจะเห็นกูอ้ำมันอยู่ข้างหน้าอ้ำ
สีข้าง
อุ้ยโดดยิง
โอ้โดดยิงว่ะ เฮ้ย ตัวเดียวหรือเปล่า วันออนวัน
อ้ำขอร้องกระสุนพอไหม
สวยเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งบนเขา
เฮ้ยกูได้ยินเสียงมันวิ่งมา
ไม่มีกระสุน
มันรีบชุบมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอ้ำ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 หลบ
มาแล้ว
ยิงมัน
ตันมัน เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเกือบตายอยู่เนี่ย
สุดเลย
โอ้ my god
ระวัง ระวังไอ้เพชรฆ่ามึงนะเอ้า
อยู่นะ
เริ่มอยู่เริ่มทำตัวแปลกๆละ
ข้างบนมีลูกซองให้จี
ขึ้นไปไง
ไม่อยากได้ลูกซองเหรอวะ
มันมีทางขึ้นเหรอมันมีที่กระโดดขึ้นใช่ไหม
นี่ ข้างในนี่ก็มีลูกซอง
โอ้
ต้องยิงตก
ไอ้นนท์ <laughs>
อะไรเลยกำลังก้มหน้าอยู่
ยิงกูทำไม
โคตรเหี้ยเลย ขึ้นตรงนี้เปล่า
เฮ้ยเอ้ากูคิดว่าเพื่อน ไอ้เหี้ยเห็นชื่ออยู่ข้างบนหัวแต่อุ้มหน่อย อ๋อไม่อุ้มก็ได้
ดูตรงนี้แหละเชื่อกู
ยิงเพื่อนกูเหรอ
เออแม็กไง
ไอ้ควายไอ้ควาย
อืม ไอ้เหี้ย
เชื่อ
เป็นเหมือนไอ้นนท์ เนี่ย
เอามัน
โง่โง่โง่ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่
เหี้ยแต่ละคน toxic player อย่าได้
นนท์มันมี first aid ไหมน่ะ
โง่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 
อุ้ย
โอ้โห ได้ได้
อีกไหม เดี๋ยวช่วยไปช่วยไป
มันทำอยู่แล้ว
เฮียโดนบอดยิง
ไม่โดนคนเลยนะโดนบอดเนี่ย
เฮ้ยมี first aid ปะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีเลย
หาอยู่
bandage ก็ได้
มีแต่ bandage 5 อันเนี่ย
เอา bandage
ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยเห็น first aid อยู่ข้างบนน่ะแต่ไม่รู้จะเอาไง
ทำไมวะ
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
ระวังหลังเข้านะ
เฮ้ยโอ้โหเจอสักที first aid
กระจอกกระจอกกระจอก
บอทบอท
บอดกูก็ด่า ด่าหมด
ด่าหมดไม่สนใคร
บอดกูก็ได้
เออ
บอทสวนมาโอ้โหพ่อ
<laughs>
ไม่มีเลย
รั่วเลยแหละถ้าบอดเปิดไม่ได้
เป็นกูเหวอเลยนะเว้ย
<laughs>
อันนี้มีคนลงเมืองใหญ่วะ
มีหรอมั้งแต่ตายกันหมดแล้วมั้ง
เนี่ย มีแต่ ชื่อบอท
ตายด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ยกูยังไม่เห็น scope ปืนเลย
เจอแต่เรดดอท
ไม่เห็นเหมือนกันอยากได้โฮโล
กูอยากได้ปืน G36 เอามาให้กู ไอ้บอท ตายไปแล้ว
พวกมึง sticky bomb กันไหม
นี่
มีอยู่
เฮ้ยนั่นน่ะ
คนนั้นนะคนนั้นอ่ะ
คนหรือเปล่าวะ เออคนหรือเปล่าวะน่ะ
คนเหมือนจะคนด้วย
เออเหมือนแบบมันนั่งทรงๆนั่นน่ะ เด่น
ล่อกูล่อให้มันสนใจกูแล้ว เออ เรามาเยอะเราไม่กลัวหรอก
ตายนนท์เข้าไปเลย
โอ้ยเจ้าสไนยิงกูจากไกล
นิ่ง
ๆโอ้ แตก
อยู่ตรงไหน
ตรงบนหัวกูเลย
อ้ำขึ้นหน่อย
สไนไกล
ปาสโมกให้หน่อย ไอ้ปลาผิดเป็นปลาระเบิดมาเนาะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันช้าได้นนท์แล้วเหี้ย
รีบชุบรีบทำอะไรสักอย่าง
โอ้ย
กูยิงล้มไปสองตัวแล้ว ซ้ำเพื่อนมาปาไปตัวนึง
ข้างบนอ้ำข้างบนทิศ255ก็มีนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งมาหาไอ้นนท์แล้ว
ปั๊มยาก่อน ปั๊มยา รออยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไอ้ตัวหนึ่ง
กำลังช่วยกำลังช่วย
สามสองตัวเลย เฮ้ย เฮ้ยยิงมึนเลยวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน หลังเข่านะระวังตี
มึงไม่ใช้ M4 สเปรย์
เอ้ยไปแล้วหนึ่ง
มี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 
มันมีอีกสองตัว
มีสองตัวมีสองตัวมีเสื้อสีแดงกับ
เหลืออีกหนึ่งขั้นวะ
เชี่ย
นี่มันมีสไนด์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวความตาย
ไอ้เชี่ยไม่มีลูกส้มเลย
ไม่ได้ใช้ลูกส้มกันเห็นแล้ว
ยิงมาดิ
ยิงอะไรวะ
เออ ไม่รู้
เดี๋ยวเราทำท่าเหมือนจะไปชาร์จมัน โดยการปาสโมกล่อ
โอ้
เฮ้ยวงตรงเราวงตรงเรา
เฮ้ยวง
ยืน ยืนนี่มันยิงไอ้เฮียเมื่อกี้
อยู่นี่แหละต้องมาโผล่
เอ้ยมันโดนชาร์จมันโดนชาร์จไอ้ปืนส้นตีนอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อ้อมอ้อมอ้อมพี่ตีอ้อมอ้อม
มันต้องมาหาเราอยู่แล้วอ้ำ
ไม่มามันอยู่
ไม่ เราต้องไปหามัน
เราต้องไปหามัน
แต่เราอยู่ในวงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เปิด airdrop ยังวะ
น่าจะเปิดไปแล้วมั้งเปิดไปแล้วมันไม่น่าอยู่บนน่ะมันน่าอยู่ขวาๆเลย
กลัวในเมืองเนี่ยยังมีคน
เอาไง เฮ้ยหลังเข้า
โอ้ไม่ชอบเลย
บอทมันน่าจะบอทนะมึงเคาะเคาะเคาะให้มันตายไปเลย
เปิดตำแหน่งกลัวดิ
เออมันเห็นมึงอยู่นั่นแหละ เหี้ยมึงกวนตีนยังวะไอ้เหี้ยบอท พอดูปุ๊บไม่โผล่ หันไปทางอื่นอะยิง
มันใส่ชุดพรางเนี่ยสองคนเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอ้ำทิศ175
ก็นั่นแหละ
มันรู้นะเนี่ยว่าเราอยู่เนี่ย
ใช่ไง
อะไรวะ สะกิดสักนิด
นี่นี่นี่
หาว่า
นี่นี่มันเห็นหัวมันเห็นหัวไอสัตว์เห็นหัวกูแล้ว
<laughs>
คนเดียวมาแซว
ก็ยากจะบอกเฮ้ยแม่งทำไมมันแย่อย่างนี้วะ
วงเข้ามาหากูอ้าวโห
โอ้โหมาหามัน ตายหาไป
เอาไง ต้องวิ่งแล้วนะ
อ้ำ เชื่อกูไหม วิ่งตามมา
ไป ใต้เขา แอบแอบ มี airdrop อีกที่หนึ่งไปคนละคนไปทีละคน
เห็นมันเห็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 น
ไป อึ๊บ นี่ไง
เชื่อยิงแม่นซะด้วย สองคนนี้แม่งเล่นเป็น <laughs> อยู่ตรงพุ่มหญ้าข้างล่างทิศ215ก็มี ทิศ 210
สามสองหนึ่งไป
พุ่มหญ้าอยู่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โห อ้าวไม่โดน ยิงคนเดียว
ไม่เหลือ อยากจะรู้จริงๆว่าจังหวะที่มึงมาชาร์จกูเนี่ยพวกกูเนี่ยมึงจะไหวกันไหม
ประมาณนี้แหละ เรียบร้อย
490โอ้ยทำภารกิจมัน
อื้อ
<laughs> เอา
ตายเหรอ
A few moments later.
มาดิเหี้ย
เล่นได้ปืนอะไร
ปืน P36 ปืนที่กูชอบมากๆมันมีอีกมันมีอีก
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
อะไรเงี้ย
หน้ากู
ผมไม่เห็นหน่อยเนี่ย
เฮ้ยแม่ง เอ้า
โอ้ยมันยิงกูคมจังวะ
เอ้า ช่วยด้วยอ้ำ
กูโดนยิงแบบ
ดีแล้วกำลังไป
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านเราชั้นสองมันใช้ลูกซอง
มันวิ่งมาชาร์จปะ
ไม่มันอยู่ชั้นสองตอนนี้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เออ
สวย
มันมาชุบพอดีเยี่ยม ยาไหมอ้ำ
มี first aid มี first aid
เฮ้ยขอบคุณครับ
กับยาน้ำ
กระจอกกระจอกไปเกิดใหม่ซ้ายสวยซ้ายสวย
ใต้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
ปั๊มยาแป๊บกดไฟด้วย
เฮ้ยโอ้โห ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โดนยิงตรงไหนวะ
ไอ้นนท์อยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคามาชุบหน่อยมาชุบหน่อยตรงนี้ชุบแล้ว
เราไปช่วยกู กำลังไป
มึงเห็นมึงไหมข้างหลังนะที่เรียน
มันสเปรย์ลงมาเลยเหรอ
หลังมึงไอ้ผี
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่บนดาดฟ้าเลย
เออ
เออ
บนดาดฟ้า
ดาดฟ้า
เดี๋ยวมันโดนกูด้วยแค่ตรงนี้
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่งเซนข้างหน้า
โอ้มีคนนึงนอน
หมวกแตกหมวกแตกหมวกแตก
น้องหนึ่งน้องหนึ่งโอ้
ช่วยเหลือ
เฮ้ยเหี้ยปีนทำไมทำไม โอ้โห อย่าลากกูอย่าลากกู โอ้โหแม่งปีนทำไมปีนทำไมเนี่ยไอ้หนูบอย เกิดอะไร
บอกแล้วกูปีนไปพอดี
กูก็ปีนมาพอดีแล้วกูก็นิ่งเลย ก็นั่งนั่งอยู่นั่น
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยสุดยอดไอตัวนี้แหละ
สวยหมด
มันเลือดน้อยมันอยู่ดาดฟ้าแล้วมันก็เติมเลือด
กระจอกกระจอกกระจอกไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่งหรอกกระจอกกระจอก
<laughs>
ยาน้ำเต็มเลยนนท์
เออ
เข้าวงปะเสียงวิ่งเสียงวิ่งข้างหลังข้างบ้านข้างบ้าน
ซ้ายมือนนท์เสียงวิ่งเมื่อกี้เนี่ย
กระจอกกระจอก กระจอกกระจอกไปเกิดใหม่ซะเกิดใหม่ซะ
<laughs>
เฮ้ยสุดยอด
หลัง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 
เออ
ไอ้น็อกละ ได้เวลา
กระจอกกระจอก
กระจอกกระจอกกระจอกนี่กูเปิดด้วย แต่กูเคยเจอคนไทยขับรถมาชาร์จกูแล้วมาด่ากู
เฮ้ยโอ้โห
คน มันขึ้นมาด่วน
นี่ไง
สวย
กูขอให้มึงเก็บให้หมดนะมึงไ
คนนึงอีกคนนึง
กระจอกกระจอกไม่พูดจริงแล้วไม่พูดจริงแล้วควายไปโดด
ด้เวลาได้เวลาเลย
นนท์อีกคนนึงข้างหลังมึง
ใหม่ซะโง่ยาว
มันไม่แรงเท่าไหร่วิ่งได้ อย่าโดดนะเป็นยังไง ลูกซอง ไอ้นี่น่าจะคนเนี่ยลูกซอง
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
หลังมึงนนท์เออ
ใครยิงกูวะ
นี่ไง
ข้างหน้าข้างหน้ามึง
เฮ้ยร่วง
กูยิงไอ้นนท์ตายเฮีย
ไม่มันซ้ำ มันไม่ใช่ชื่ออ้ำ
ลงข้างล่างละลงข้างล่างละ เบิดไม่ปาเข้าไปในควันน่ะวิ่งไปแล้วน่ะ
นะอยู่ซ้ายสุดอยู่ซ้ายสุดอยู่ซ้ายสุด
ยังไงอยู่ข้างหน้ามึงเห็นไหมข้างหน้ามึงอะ
ซ้ายอ่ะเออน่ะ
เออนั่นแหละ
ซ้ายมือตรงหิน
หัวนั่นแหละ
วิ่งตรงเนินนอนอยู่ตรงเนินน่ะแม่ข้างบนข้างบน
ไม่ไม่ไม่ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้าย
ในวง
ข้างบนซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ซ้ายอีกซ้าย อีก
NW NW
เออ
นี่ไง นิ่งเลย
กูมองไม่เห็นมัน
แล้ว
เออ